มาอีกแล้วค่ะ สวยๆนะคะ วันนี้สับปะรดใต้ใบชุดเดรสของแม่อรนะคะ สีชมพูนะคะ ชมพูออกจะเป็นออกโอรสโอรสนิดนึงนะคะ ในตัวแท้นะคะ ตัวจริง แต่ในกล้องเขาก็จะออกเป็นชมพูหวานๆนะคะ แต่ตัวจริงเขาจะออกเป็นชมพูโอรสนะคะเพื่อนๆ อกนี้อยู่ที่ 35 38 39 ใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้สับปะรดใต้ใบนะคะ จะเป็นคอปกนะคะ นี่คือตัวในนะคะ ตัวในของน้อง แล้วก็มาความยาวนะคะ ความยาวอยู่ที่ 39 นะคะ ที่แม่อรวัดเมื่อตะกี้นี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นระบายนะคะ ระบายสวยๆ ตัวนี้ขายที่ 2,500 นะคะ เพื่อนๆ พร้อมส่งฟรีเลยนะคะ ถ้าใครสนใจ inbox มาหาแม่อรนะคะ เป็นไหมวีนัสเส้น 16 นะคะ อ่อนพริ้วนะคะ สวยพริ้วเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับฝีเข็มนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวยๆ อกนะคะ ย้ำอก 35 34 35 ถึง 39 40 ใส่ได้หมดเลย แต่ถ้าใครชอบแบบหลวมๆ เบาๆ สบายก็นะคะ 35 39 ใส่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ คอนะคะ แม่อรทำให้นะคะ ตัวนี้ถ้าแม่อรหุ่นสวยแม่อรใส่เลยนะคะ ตอนนี้แม่อรหุ่นพุงยังแน่นแน่นแน่นอยู่ ยังไม่ได้เลย <laughs> โอเคนะคะ สนใจ inbox มาเลยค่ะ